กตอนออดิชั่นเกมมันก็ไม่แต่งหน้าเกมมันหน้ามันอย่างเดียวเลยนะเอาหน้ามันนำมาเลยอะ
เงี้ยมันได้ แต่สมมติ
ไม่มัน
นอกจาก หน้ามันนำ
มีอันหนึ่งที่แต่งแต่อีกอันหนึ่งที่ได้อะไม่แต่ง
ใช่ตอนร้อย คนพี่เห็นว่า
เออ60 คน
โอ้ยน้องวันนี้
ไหวไหม
ธรรมชาติมาก
จ้า
<laughs> ธรรมชาติ
ธรรมชาติจนมันเลย
มันธรรมชาติ
ธรรมชาติอะไร
ค่ะ
ไม่ให้ลงโทษเหรอ
แต่พี่จำมากเกมได้ตั้งแต่วันนั้นเลยแล้วแบบ
ธรรมชาติสร้างมา
มีอาม่ามายืนรอแล้วเอ้าคนนี้เป็นม่าของเด็กคนนี้เหรอ
จ้าหวานจ้า หวานจ้าจุดนี้หวานจริงจ้ะ
ธรรมชาติ
อาม่าน่ารักเด็กหน้ามัน
ตอนอยู่ในบ้านนิวกับปอจองร้อยกับเกฟใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
ไม่มันเล่นได้หลายช็อตเว้ยมันแบบมันไม่ได้แบบว่าจะแบบเป็นแค่คนเดียวนะอาจจะเป็นได้หลายคนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าถ้าสมมุติว่าจะแต่งหน้า
โอ้โจ
เราต้องเลือกก่อนว่าเราจะเล่นอะไรบ้างว่าช็อตไหนช็อตไหนแล้วเราจะเป็นใคร
อย่างเงี้ยมัน
เสียง
อะไรอย่างเงี้ยช็อตในบ้านน่าประทับใจก็มี
แบบอีทอีทอะ
เดี๋ยวเก็บกับพี่บอสเป็นเดี๋ยวเก็บเป็นนิวแล้วเดี๋ยวพี่บอสเป็นพี่ปอ
แต่ถ้ามันสลับเป็นผู้หญิงผู้ชายมันจะหากว่า
ไม่มีอะไรให้ร้องอ่ะเออใช่ใช่
เรื่องในบ้าน
นี้
อันนี้จะเป็นเกม อุจู
ปูจู
อะไรอุจู
ครับสวัสดีครับครับ
ปูจูแล้วต้องจับแก้ไหมนะ
ครับสวัสดีครับ ลา
เฮีย
บัดดี้ไม่เคย
ครับ
ถ้าสมมติจะทำอย่างเงี้ย
สนใจ บัดดี้ไม่เคยสนใจเกมอ่ะ
ถ้าบัดดี้ต้องทำอย่างนี้กับบัดดี้บัดดี้ก็จะหลบหลบไปสิหลบหลบไปอย่างเงี้ยเออหลบ
ครับลาครับ
บัดดี้ไม่รักเกมแล้วหรอ
หลบไปอย่างเงี้ย แล้วก็ยิ้ม
ครับลาครับ
บัดดี้ บัดดี้
ครับ ลาครับ
เป็นพี่ปอกับนิว
ต้องทำผมโซอีวอลนะ
เดี๋ยวเป็นพี่ปอกับนิวให้
ที่มันตัดขาด
เฮ้ยวิกมันยังอยู่ใช่ป่ะ
เป็นพี่น้ำแข็งเป็นพี่
ของเกมต้องทำอะไร
เออเดี๋ยวเป็น
เกมต้องทำหน้าไงดีวะ
เดี๋ยวเป็นบัดดี้ดีกว่าให้เป็น
เดี๋ยวให้ยูวิกให้ยูวิก
มีวิกเหรอ
พี่ปอให้เป็นนิว
ก็ใส่วิกอีกหงีก็ได้มันก็ใกล้เคียงหัวมัน
ให้เป็นพี่ปอ
คือเราไม่เปลี่ยนชุดมันเนาะ
ไม่มีอะไรให้ร้อง
ไปทำอะไร
มี
เดี๋ยวแดนอีกวะ
สวีทกับนิว
เป็นไว้
แดน
บอย
มาไหมอ่ะ
สุดท้ายหนูตรงนี้